เอาละครับ นะครับครับผม สวัสดีครับวันนี้ วันนี้เรา handmade พาดู ดับเบิลยู เจ นะครับคันนี้ เครื่อง วี แปด ทำความสูงที่ ห้าจุดห้า ครับผมเอาละครับเดี๋ยวเราดูกันที่รอบๆตัวรถกันซะเลยนะครับ นะครับ รอบๆตัวรถกันซะก่อน ชุดยก ห้าจุดห้า เป็นของเราเอง handmade นะครับ ได้ นะครับเดี๋ยว เราดูกันทนท้ายกัน สักนิดนึงนะครับ กันชนซ้ายทรง แข็งแรงนะครับ ออกแบบขึ้นให้สำหรับจิ๊บ ดับเบิลยู เจ โดยเฉพาะนะครับผม มีบานสวิงเป็น รับยางอะไหล่ด้วยนะครับนายแบบของเราเข้มแข็งเหมือนเดิมนะครับ ชุดคิดที่แข็งแรงสมบูรณ์แบบนะครับ ชุดยก ห้าจุดห้า ยางที่สามารถใส่ได้ใหญ่สุดถึงเบอร์ สามสิบห้า นะครับแต่วันนี้ใส่ชุดนี้เพื่อความคล่องตัวแล้วก็ นะครับ ยังขับสนุกเหมือนเดิม feeling การขับดีเยี่ยมนะครับอืม อ่า นะครับ ดับเบิลยู เจ วี แปด นะครับโอเค หมุนตัวหน่อย <laughs> เดี๋ยว เราจะดูช่วงล่างกันก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนอ่า นะครับ คันนี้ กันสะบัดเป็นกันสะบัดของ Profender นะครับเป็น ไนโตรเจน สปริงหน้า นะครับเป็นสปริงสกายแจ็คเกอร์นะครับ ก็มีชุดประคองกระปุกนะครับต่อ เป็นสินค้าขายดีของเราอีกตัวหนึ่ง โช้คเป็นโช้ค Subtank Profender นะครับ รุ่นนี้ปรับเรียงวาล์วแล้วก็ให้ความ หนืดของโช้คได้ดีมาก ครับ คันนี้ ดับเบิลยู เจ ได้เป็นชุด Y-Link นะครับ ให้ นะครับ ชุด Y-Link ของเราเองนะครับ แข็งแรงทนทาน เวอร์ชั่นใหม่ของเราอีกตัวหนึ่งนะครับที่เห็น ตอนนี้เป็นชุดเพลาหน้า นะครับ อันนี้ ได้ดัดแปลงเอาเป็น เพลาแปดทิศของ แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก นะครับสร้างอะแดปเตอร์เพื่อที่จะรองรับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนข้างหลัง ข้างหลังเป็นชุด drop arm ครับผมนะ แล้วก็ได้ arm ปรับเกลียว arm หลังปรับเกลียวนะครับ อ่า นะครับ คันนี้ล้อเป็นล้อสิบแปดนะครับ ล้อเป็นรูปดาวสวยงามเลยนะครับ ยาง บี เอฟ Goodbit ส่วนสปริงหลังได้เป็นสปริงของ Iron Man นะครับอืม นี่เลยนะครับอะแดปเตอร์รองที่หัวเพลาโช้คเป็นโช้ค Profender ปรับแปดระดับ กันโคลงหลังตัวเดิมอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวดูเนื้อกันชนกันหน่อยนะครับกันชนท้าย ดับเบิลยู เจ สมบูรณ์แบบแล้วก็ลงตัวมากนะครับอ่าอ่าโอเค เสร็จเรียบร้อยอ้าวมาขอบคุณครับเลย มามาโอเคครับ